พี่อายุ สามสิบหก ค่ะ ยังไม่มีผัว มีแต่คู่ซ้อม ซ้อมที่อาจจะให้เป็นผัวหรือเปล่าในอนาคตก็ยังไม่รู้นะคะ ถ้าพี่มีลูกพี่ก็สอนลูกอย่างนี้ ตราบใดที่แหวนยังไม่ลงนิ้วนางข้างซ้ายก็คือโสดนะคะ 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 พี่อายุ สามสิบหก ค่ะ ยังไม่มีผัว มีแต่คู่ซ้อม ซ้อมที่อาจจะให้เป็นผัวหรือเปล่าในอนาคตก็ยังไม่รู้นะคะ ถ้าพี่มีลูกพี่ก็สอนลูกอย่างนี้ ตราบใดที่แหวนยังไม่ลงนิ้วนางข้างซ้ายก็คือโสดนะ พี่อายุ สามสิบหก ค่ะ ยังไม่มีผัว มีแต่คู่ซ้อม ซ้อมที่อาจจะให้เป็นผัวหรือเปล่าในอนาคตก็ยังไม่รู้นะคะ ถ้าพี่มีลูกพี่ก็สอนลูกอย่างนี้ ตราบใดที่แหวนยังไม่ลงนิ้วนางข้างซ้ายก็คือโสดนะคะ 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 พี่อายุ สามสิบหก ค่ะ ยังไม่มีผัว มีแต่คู่ซ้อม ซ้อมที่อาจจะให้เป็นผัวหรือเปล่าในอนาคตก็ยังไม่รู้นะคะ ถ้าพี่มีลูกพี่ก็สอนลูกอย่างนี้ ตราบใดที่แหวนยังไม่ลงนิ้วนางข้างซ้ายก็